เสียงจักจั่นร้องระงมในยามบ่ายของหมู่บ้านเล็กๆ ลมร้อนพัดกลิ่นดินชื้นหลังฝนแรกของฤดู ฝนดาวบ้านจนแต่ใจดีกำลังล้างผักริมรั้วไม้ไผ่ น้ำใสในถังสะท้อนแสงแดดระยิบระยับ เธอก้มหน้าล้างผักด้วยความตั้งใจ เสียงน้ำไหลผ่านมือแผ่วเบา ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังมาจากคูน้ำข้างทาง เสียงร้องเบาๆแผ่วราวกับลูกนกหลงแม่ ฝนดาวชะงัก หัวใจเต้นแรง เธอเงยหน้าขึ้นฟังอีกครั้ง เสียงนั้นยังคงดังอยู่ คราวนี้ชัดขึ้นเหมือนเสียงทานกล้องให้ ฝนดาวรีบวิ่งไปที่คูน้ำ เท้าของเธอเหยียบโคลนเย็นเฉียบ น้ำขุ่นข้นมีกลิ่นโคลนและใบไม้เน่า เธอก้มลงเห็นผ้าขาวผืนหนึ่งลอยอยู่ มือของเธอสั่น เธอค่อยๆดึงผ้าผืนนั้นขึ้น ข้างในคือทารกน้อยที่เปียกปอนตัวสั่นเทา ดวงตาเล็กๆเปิดขึ้นมองเธอด้วยสายตาอ่อนแรง ฝนดาวตกใจ เธอกัดริมฝีปากแน่นน้ำตาคลอ หัวใจเธอสั่นระรัวด้วยความตกใจและเวทนา เธออุ้มเด็กขึ้นแนบอกอย่างระมัดระวัง เสียงลมหายใจของทารกเบาและสั่น ผิวกายเย็นเฉียบเหมือนน้ำ ฝนดาวรีบห่อผ้ารอบตัวเด็กแน่น เธอหันมองรอบๆแต่ไม่มีใครอยู่เลย เพียงเสียงลมพัดผ่านทุ่งนา เสียงนกกระจอกเกาะอยู่บนสายไฟร้องแผ่วๆ เธอรู้ทันทีว่าเด็กคนนี้ถูกทิ้ง หัวใจของเธอเจ็บแปลบเหมือนถูกมีดบาด เธออุ้มเด็กไว้แน่นกว่าเดิม มือของเธอสั่นแต่ไม่ยอมปล่อย เธอรีบวิ่งกลับบ้านผ่านทางดินที่เปียกลื่น รองเท้าแตะของเธอหลุดตกไว้กลางทาง ภายในบ้านไม้เก่าหลังเล็ก ฝนดาวจุดตะเกียงเพราะไฟยังไม่มา เธอห่มผ้าผืนเก่าให้เด็กน้อย เสียงร้องแผ่วเบาค่อยๆเบาลง เธอนั่งลงข้างๆ มองใบหน้าเล็กจิ๋วที่เริ่มมีสีเลือดฝาด หัวใจของเธอเต้นแรงไม่หยุด เธอไม่รู้เลยว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไป ในเมืองใหญ่ไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้องประชุมสูงเสียดฟ้า ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความเครียด เขาคือภาคินซีอีโอบริษัทพันล้าน และในมือของเขามีภาพทารกน้อยที่หายไปเมื่อ1 วันก่อน ภาคินมองภาพในมืออย่างเหม่อลอย แสงจากหน้าต่างกระทบกรอบรูปจนแสบตา เขากำมือแน่น เสียงหัวใจเต้นแรงในความเงียบของห้อง เลขาเดินเข้ามาเบาๆ เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนก้องไปทั่ว ท่านครับตำรวจยังไม่พบเด็กเลยครับ คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงกลางอก ภาคินหลับตาแน่น ภาพใบหน้าของภรรยาที่จากไปผุดขึ้นในหัว เธอตายระหว่างคลอด และลูกคนนั้นคือสิ่งเดียวที่เขายังมีอยู่ เขาไม่รู้เลยว่า ในหมู่บ้านเล็กห่างไกลนั้น ลูกสาวของเขากำลังนอนอยู่ในอ้อมแขนของหญิงบ้านนอกชื่อฝนดาว คืนตกเงียบสนิท ลมพัดผ้าม่านไม้ไผ่กระทบกันเบาๆ ฝนดาวนั่งพัดให้ทารกบนเตียงไม้ ไฟจากตะเกียงส่องให้เห็นเงาอ่อนโยนบนผนัง เธอมองเด็กน้อยด้วยความรัก ราวกับเป็นลูกของตัวเอง มือของเธอลูบผมนุ่มละเอียดเบาๆ ไม่เป็นไรนะหนูปลอดภัยแล้ว ทารกน้อยส่งเสียงครางเบาๆแล้วหลับตา ฝนดาวยิ้มทั้งน้ำตา เธอไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่รู้สึกผูกพันเหลือเกิน หัวใจอุ่นวาบเหมือนมีแสงส่องเข้ามาในชีวิต รุ่งเช้าเสียงไก่ขันปลุกทั้งหมู่บ้าน ฝนดาวอุ้มเด็กไปที่วัด หลวงพ่อมองเธอด้วยสายตาสงสัย หนูฝนนี่ลูกใครกัน ฝนดาวก้มหน้า หนูไม่รู้ค่ะหลวงพ่อหนูเจอที่คูน้ำ เธอเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยเสียงสั่น หลวงพ่อพยักหน้าช้าๆ ลูกเอาเด็กไว้เถิดฟ้าส่งมาให้แน่แท้ ฝนดาวก้มกราบ น้ำตาเธอหยดลงบนพื้นดินเย็นชื้น เธอสัญญากับตัวเองว่าจะเลี้ยงดูเด็กคนนี้ให้ดีที่สุด แม้ชีวิตของเธอจะยากจนเพียงใดก็ตาม หลายวันผ่านไป ชื่อ หนูน้อยน้ำฝน ถูกตั้งขึ้นโดยหลวงพ่อ ทุกคนในหมู่บ้านรักและเอ็นดู แต่ในเมืองหลวงภาคินยังคงไม่ละความหวัง เขาประกาศรางวัลใหญ่สำหรับผู้ที่พบเด็ก ข่าวแพร่กระจายไปทั่วประเทศ ภาพทารกถูกติดไว้ตามป้ายประกาศ และวันหนึ่งข่าวนั้นก็มาถึงหมู่บ้านของฝนดาว เสียงลำโพงในตลาดดังขึ้นจากร้านโทรศัพท์เก่าๆ หญิงชราขายผักเปิดข่าวเช้าให้ลูกค้าฟัง เสียงผู้ประกาศพูดชัดเจน บุตรสาวของภาคินธนวัฒน์ซีอีโอชื่อดังหายตัวไปตั้งแต่คืนวันจันทร์ ใครพบเห็นโปรดแจ้งด่วนมีเงินรางวัล5 ล้านบาท ฝนดาวชะงัก มือที่กำลังชั่งผักสั่นจนเหรียญร่วงลงพื้น เธอหันไปมองจอทีวีเก่าๆ ภาพเด็กทารกบนหน้าจอ คือเด็กในอ้อมแขนของเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เลือดในกายเย็นเฉียบ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนในวินาทีนั้น น้ำฝน เธอพึมพำเสียงสั่น แม่ค้าข้างๆหันมามอง ฝนดาวเป็นอะไรหรือเปล่าลูก เธอส่ายหน้าเบาๆพยายามกลืนก้อนสะอื้นในลำคอ ไม่ค่ะไม่มีอะไรค่ะ แต่ภายในใจของเธอปั่นป่วน เธอมองเด็กในผ้าห่มผืนเล็กที่อยู่ในตะกร้า เด็กยิ้มให้เธอดวงตาใสบริสุทธิ์ เธอรู้ว่าเด็กคนนี้คือคนเดียวกันกับในข่าว คืนนั้นฝนดาวนอนไม่หลับ เสียงจิ้งหรีดดังอยู่รอบบ้าน ตะเกียงส่องเงาไหวบนผนังไม้ เธออุ้มน้ำฝนขึ้นมาแนบอกอีกครั้ง ลูกของเขาลูกของคนมีเงิน เสียงในหัวเธอพูดซ้ำๆ แต่หัวใจอีกด้านกลับเอ่ยว่า ลูกของเราเด็กที่เราช่วยจากคูน้ำ น้ำตาไหลอาบแก้มเธอ ความกลัวความรักความผูกพันปะปนกันในอก เธอรู้ว่าหากคืนเด็กให้ซีอีโอคนนั้นจะได้ลูกกลับ แต่เธอจะสูญเสียสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตเธอมีความหมาย ในเมืองภาคินนั่งอยู่ในรถหรู ขบวนตำรวจและทีมข่าวติดตามอยู่ด้านหลัง สายตาเขาเหนื่อยล้าแต่ยังมีประกายความหวัง ผมจะหาลูกให้เจอไม่ว่าต้องไปถึงที่ไหนก็ตาม และในเช้าวันรุ่งขึ้น เสียงเครื่องยนต์ของรถหรูคันหนึ่งดังขึ้นที่ทางเข้าหมู่บ้าน ฝุ่นแดงคลุ้งไปทั่ว เด็กๆวิ่งออกมาดูด้วยความตื่นเต้น ฝนดาวได้ยินเสียงนั้นจากในครัว หัวใจเธอเต้นแรง มือที่ถือถ้วยข้าวสั่นจนหก เสียงรถหยุดหน้าบ้านของเธอพอดี เสียงประตูรถเปิดออกดังแกรก ชายในชุดสูทสีเทาก้าวลงมาช้าๆ รองเท้าหนังราคาแพงเหยียบลงบนพื้นดินแดง ฝุ่นคลุ้งขึ้นไหลผ่านลมอุ่นของยามสาย ภาคินมองไปรอบๆ บ้านไม้เก่าหลังเล็กตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนา กลิ่นหญ้าแห้งลอยมากับลม เขาสูดลมหายใจลึกเหมือนเตรียมใจรับบางสิ่ง คุณภาคินครับบ้านนี้แหละครับ เสียงตำรวจคนหนึ่งพูดพร้อมชี้ไปที่บ้าน ชาวบ้านบอกว่าเห็นเด็กหน้าคล้ายในข่าวอยู่ที่นี่ ภาคินพยักหน้าเบาๆ มือเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูด หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงตัวเอง เขาก้าวไปที่ประตูบ้านทีละก้าว ภายในบ้านฝนดาวยืนตัวแข็ง เสียงหัวใจเธอดังในอกเหมือนกลอง น้ำฝนนอนอยู่ในเปลไม้ไผ่ มือเล็กๆกำผ้าห่มแน่น ฝนดาวมองไปที่หน้าต่าง เห็นชายแปลกหน้ากำลังเดินเข้ามาพร้อมตำรวจ เธอรู้ทันทีว่าเขาคือคนในข่าว และรู้ด้วยว่าเวลาของเธอกับเด็กน้อยอาจหมดแล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้น ขอโทษครับคุณคือคุณฝนดาวใช่ไหม เสียงนั้นเข้มแต่สุภาพ ฝนดาวหันไปมองดวงตาเธอสั่นระริก ข้ามีเรื่องอะไรหรือคะ เธอถามทั้งที่เสียงแทบไม่ออก ภาคินก้าวเข้ามา สายตาของเขาหยุดลงที่เด็กในเปลทันที เขาชะงัก ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาคลอในวินาทีนั้น ลูกฉัน เขาพึมพำเสียงแผ่ว เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปนดีใจ ฝนดาวยืนนิ่ง ความรู้สึกหลั่งไหลจนพูดไม่ออก ภาคินเดินช้าๆไปที่เปล มือของเขาสั่นขณะเอื้อมแตะผ้าห่ม น้ำฝนขยับตัวเล็กน้อย ส่งเสียงครางเบาๆแล้วลืมตา ดวงตาคู่นั้นสะท้อนแสงอ่อนๆจากตะเกียง ภาคินทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ขอบคุณนะครับที่ช่วยชีวิตลูกผมไว้ เสียงเขาสั่นจนแทบกลั้นไว้ไม่อยู่ ฝนดาวก้มหน้าน้ำตาเริ่มไหล เธอไม่รู้ว่าควรดีใจหรือเสียใจ หัวใจของเธอราวกับถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ด้านหนึ่งคือความถูกต้อง อีกด้านคือความรักที่เธอมีต่อเด็กคนนี้ ภาคินเงยหน้าขึ้น เธอช่วยเล่าให้ฉันฟังได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ฝนดาวสูดลมหายใจ เสียงเธอสั่นเมื่อเริ่มพูด ฉันเจอเธอในคูน้ำหลังบ้านค่ะตอนนั้นฝนตกหนักมาก และในขณะที่เธอพูด เสียงฟ้าร้องเบาๆก็ดังขึ้นจากท้องฟ้า ราวกับธรรมชาติกำลังรับรู้ถึงชะตาที่กำลังจะเปลี่ยนของทั้งคู่ ฝนดาวเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยเสียงสั่น คำพูดของเธอค่อยๆไหลออกมาพร้อมน้ำตา ตอนนั้นมีเสียงร้องเบาๆจากคูน้ำค่ะฉันคิดว่าเป็นลูกหมา แต่พอเดินไปดูก็เห็นผ้าห่ออยู่ในโคลน ภาคินฟังเงียบๆ ทุกคำที่เธอพูดแทงลึกเข้าไปในใจของเขา ภาพลูกสาวนอนอยู่กลางฝนย้อนกลับมาในหัว เขาเม้มปากแน่นดวงตาสั่นระริก ถ้าเธอไม่ช่วยไว้ลูกผมคงไม่รอด เสียงของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกจริงใจ ฝนดาวส่ายหน้า ฉันแค่ทำในสิ่งที่ควรทำค่ะ ทั้งสองคนเงียบไปชั่วครู่ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบกล้วยดังซู่ซ่า เงาแดดอ่อนตกลงบนผนังไม้ แสงสะท้อนบนดวงหน้าของทั้งคู่ดูอบอุ่นและเศร้าในเวลาเดียวกัน ภาคินหันไปมองเด็กในเปลอีกครั้ง น้ำฝนยิ้มให้ราวกับจำเสียงของเขาได้ เขาเอื้อมมือไปสัมผัสแก้มเล็กๆ รอยยิ้มนั้นละลายหัวใจชายที่เคยแข็งแกร่ง ฝนดาวมองภาพนั้นแล้วใจเธอสั่น เธอรู้ดีว่าเด็กคนนี้ควรอยู่กับพ่อแท้ๆ แต่ความเงียบในอกกลับกรีดเสียงถาม ถ้าไม่มีเธอชีวิตฉันจะเหลืออะไร ภาคินหันมามอง คุณอยู่กับลูกผมมาตลอดหลายวันใช่ไหม ข้าฉันเลี้ยงเธอเหมือนลูกตัวเอง งั้นเธอช่วยผมต่อได้ไหม ฝนดาวชะงัก หมายความว่ายังไงคะ ภาคินมองตรงเข้าไปในตาเธอ ลูกผมต้องการคนอบอุ่นแบบคุณ ผมอยากให้คุณไปอยู่กับเราที่กรุงเทพ เสียงนั้นจริงจังและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน หัวใจของฝนดาวเต้นแรง เธอมองบ้านไม้เก่ามองทุ่งนามองชีวิตที่ผูกพันมาทั้งชีวิต แล้วหันกลับไปมองชายแปลกหน้าผู้มีแววตาเปี่ยมด้วยความหวัง ภายในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถาม มันคือโอกาสหรือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เธอไม่คาดฝัน เธอก้มลงมองน้ำฝนอีกครั้ง เด็กน้อยยิ้มดวงตาใสสะท้อนแสงตะวัน และในรอยยิ้มนั้นบางอย่างในใจเธอเริ่มสั่นสะเทือนอย่างลึกล้ำ ฝนดาวนิ่งเงียบอยู่นาน ลมหายใจของเธอแผ่วเบา แสงแดดอุ่นยามบ่ายส่องผ่านช่องไม้ไผ่เข้ามา ฝุ่นลอยระยิบระยับในอากาศ เธอมองใบหน้าเล็กของน้ำฝน มือเล็กๆจับชายเสื้อเธอไว้แน่น หัวใจของฝนดาวบีบรัด ราวกับเด็กคนนี้กำลังขอให้เธอไม่ไปไหน ภาคินยืนรอคำตอบ สายตาของเขามีทั้งความหวังและความกลัว ผมเข้าใจนะ ถ้าคุณยังไม่อยากตัดสินใจตอนนี้ เสียงของเขาอ่อนโยนแต่แฝงความเศร้า ฝนดาวสูดลมหายใจลึก ฉันไม่รู้ว่าตัวเองคู่ควรกับโลกของคุณไหมคะ ภาคินยิ้มบางๆ ไม่มีใครคู่ควรกับใครหรอกถ้าไม่เปิดใจยอมรับกัน คำพูดนั้นอบอุ่นเหมือนแสงแดดฤดูหนาว ฝนดาวเงยหน้ามองชายตรงหน้า เขาไม่เหมือนคนในข่าวที่เธอเคยเห็นเลย ไม่ใช่คนเย่อหยิ่งไม่ใช่คนเย็นชา แต่เป็นพ่อคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวัง เสียงน้ำฝนหัวเราะเบาๆทำลายความเงียบ ทั้งคู่หันมามองพร้อมกัน รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าทั้งสอง ในแววตานั้นมีบางสิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ภาคินเอ่ยเสียงเบา ผมอยากให้ลูกได้เติบโตในที่ปลอดภัย แต่ผมก็อยากให้เธออยู่ด้วย ไม่ใช่แค่เพราะเธอช่วยชีวิตลูกผม แต่เพราะผมเชื่อว่าเธอจะเติมเต็มสิ่งที่ขาดในบ้านของเรา หัวใจของฝนดาวเต้นแรง คำพูดของเขาอบอุ่นจนเธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน เธอก้มหน้าลงน้ำตาไหลเงียบๆ ฉันไม่รู้จะตอบยังไง ภาคินยิ้มอย่างเข้าใจ ไม่เป็นไรครับผมจะรอ เขามองลูกสาวอีกครั้ง เพราะสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือให้เธอปลอดภัยและมีความสุข ฝนดาวมองตามชายคนนั้นที่เดินกลับไปขึ้นรถ เสียงเครื่องยนต์ค่อยๆห่างออกไปจนเงียบ เธอยืนนิ่งอยู่หน้าบ้าน ในมือยังอุ้มเด็กน้อยไว้แน่น สายลมพัดผ่านผมของเธอปลิวเบาๆ ในหัวเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของคำพูดนั้น ผมจะรอ เธอหันกลับเข้าบ้าน มองทุ่งนาที่ทอดยาวสุดสายตา และในดวงตาคู่นั้นมีประกายใหม่บางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ประกายของการเริ่มต้น และของความรู้สึกที่เธอไม่กล้าเอ่ยชื่อออกมา คืนนั้นฝนดาวนั่งอยู่เงียบๆข้างเปลไม้ แสงตะเกียงสั่นไหวจากลมที่ลอดช่องไม้เข้ามา เสียงหรีดเรไรดังอยู่รอบบ้านเหมือนเพลงกล่อม แต่มันไม่อาจกล่อมความคิดในหัวของเธอได้เลย เธอมองหน้าทารกน้อยที่หลับปุ๋ย ผิวขาวนวลของน้ำฝนสะท้อนแสงอ่อนๆจากตะเกียง ริมฝีปากเล็กขยับเบาๆราวกับฝันดี ภาพนั้นทำให้หัวใจของเธออ่อนลงทุกครั้งที่มอง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสับสน หากเธอไปกรุงเทพกับภาคิน ชีวิตของเด็กคนนี้จะดีขึ้นแน่ แต่ชีวิตของเธออาจไม่มีวันเหมือนเดิมอีกเลย ฝนดาวเงยหน้าขึ้นมองออกไปยังทุ่งกว้าง แสงจันทร์สีขาวลูบยอดข้าวเป็นประกายเงิน ลมพัดกลิ่นดินชื้นหลังฝนลงเมื่อคืนเข้ามา มันคือกลิ่นที่เธอคุ้นเคยมาทั้งชีวิต เธอพูดกับตัวเองเบาๆ ชีวิตของฉันอยู่กับที่นี่มาตลอด แต่ถ้าไปลูกคนนี้อาจได้อนาคตที่ดีกว่า น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว รุ่งเช้าเธอตื่นแต่ฟ้ายังไม่สาง เธออุ้มน้ำฝนออกมายืนหน้าบ้าน ทุ่งนาเงียบสงบมีเพียงหมอกบางลอยอยู่เหนือพื้นดิน เสียงนกแว่วมาแต่ไกล เธอห่มผ้าให้เด็กแน่นแล้วก้มลงจูบหน้าผากเบาๆ ลูกจ๋าไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหน ขอให้หนูไม่ลืมว่ามีแม่คนหนึ่งที่รักหนูหมดหัวใจ เธอพูดพลางยิ้มทั้งน้ำตา เสียงเครื่องยนต์ดังมาจากปลายทางอีกครั้ง ฝุ่นแดงลอยขึ้นบนถนนดิน รถคันเดิมกำลังวิ่งเข้ามาอย่างช้าๆ ภาคินลงจากรถพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ผมไม่คิดว่าคุณจะตัดสินใจเร็วขนาดนี้ ฝนดาวพยักหน้า ฉันไม่รู้จะมีโอกาสแบบนี้อีกไหมคะ เขามองเธอนิ่ง ในแววตานั้นมีทั้งความขอบคุณและความเคารพ ผมสัญญาจะดูแลทั้งลูกและคุณให้ดีที่สุด ฝนดาวก้มหน้ายิ้มบางๆ มือเธอสั่นเล็กน้อยตอนส่งเด็กให้ภาคินอุ้ม แต่เมื่อมือของเขาแตะมือของเธอ บางอย่างแล่นผ่านหัวใจทั้งคู่ มันไม่ใช่แค่ความซาบซึ้ง แต่เป็นความผูกพันที่เริ่มต้นจากความบังเอิญ และกำลังกลายเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น ภาคินอุ้มน้ำฝนขึ้นแนบอก เด็กน้อยหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นทำให้ฝนดาวยิ้มทั้งน้ำตา เธอมองชายคนนั้นกับเด็กน้อยแล้วรู้ในทันทีว่า โชคชะตาได้พาเธอมายังที่ที่เธอควรอยู่แล้วจริงๆ รถของภาคินแล่นออกจากหมู่บ้านช้าๆ ฝุ่นแดงคลุ้งตามล้อที่บดถนนดิน ฝนดาวหันกลับไปมองทุ่งนาที่เธอเคยอยู่มาตลอดชีวิต หัวใจเธอเต้นแรงด้วยความกลัวและความหวังในเวลาเดียวกันภายในรถมีเพียงเสียงเครื่องยนต์และเสียงหัวใจที่ยังไม่สงบ ภาคินมองกระจกหลังเห็นหญิงสาวนั่งกอดเด็กแน่น น้ำฝนหลับอยู่ในอ้อมแขนของเธอ ใบหน้าของทั้งคู่ช่างสงบจนแทบไม่กล้าเอ่ยคำใด เขาเอ่ยเบาๆ คุณไม่ต้องกังวลนะครับ บ้านผมอาจใหญ่และคนเยอะ แต่ไม่มีใครใจร้ายกับคุณแน่นอน ฝนดาวพยักหน้าเงียบๆ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นวิวภูเขาค่อยๆห่างออกไป ทุกระยะของถนนเหมือนพาเธอออกจากอดีต แต่ไม่รู้เลยว่ากำลังพาเธอไปสู่เรื่องราวที่เกินคาด เมื่อถึงกรุงเทพ ตึกสูงระฟ้าตั้งเรียงรายสะท้อนแสงแดดแสบตา เสียงรถยนต์เสียงแตรเสียงผู้คน ทุกอย่างแปลกใหม่จนเธอรู้สึกเหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่ง รถจอดหน้าคฤหาสน์หรู ประตูเหล็กใหญ่เปิดออกอย่างช้าๆ ราวกับต้อนรับใครบางคนที่ไม่ได้เป็นเพียงแขกธรรมดา พนักงานหลายคนรีบออกมาต้อนรับ หญิงวัยกลางคนในชุดเรียบร้อยเดินออกมา เธอคือคุณศรีพันธ์ผู้ดูแลบ้าน ท่านครับนี่หรือคะหญิงสาวที่ช่วยคุณหนูไว้ ภาคินพยักหน้า ใช่ครับเธอชื่อฝนดาว สายตาของศรีพันธ์มองฝนดาวอย่างประเมิน จากหัวจรดเท้าเต็มไปด้วยความสงสัย แต่เมื่อเห็นเด็กในอ้อมแขนเธอก็ยิ้มอ่อนลง คุณหนูน้ำฝนปลอดภัยก็ดีแล้วค่ะขอบคุณนะคะที่ช่วยไว้ ฝนดาวยิ้มบางๆ ฉันยินดีค่ะ ภาคินพาเธอเข้าไปในบ้าน พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบเมื่อเท้าเปล่าของเธอสัมผัส กลิ่นหอมจากดอกลิลลี่ในแจกันลอยอวนในอากาศ ทุกอย่างดูหรูหราเกินกว่าที่เธอเคยจินตนาการ เขาหันมามองเธอ จากนี้คุณพักก่อนก็ได้ ผมจัดห้องไว้ให้ข้างๆห้องลูก ฝนดาวพยักหน้าเบาๆ แต่ในใจกลับมีบางสิ่งกำลังค่อยๆก่อตัว มันไม่ใช่เพียงความเกรงใจ แต่เป็นความรู้สึกอุ่นแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นทุกครั้ง เมื่อเธอมองชายคนนี้กับลูกสาวของเขา และในคืนนั้นเอง เมื่อบ้านทั้งหลังเงียบสงัด เธอได้ยินเสียงเด็กน้อยร้องไห้เบาๆ ฝนดาวรีบลุกจากเตียงเดินไปที่ห้องข้างๆ ภาคินยืนอยู่ตรงนั้น อุ้มลูกในอ้อมแขนพยายามกล่อม แต่แววตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและอ่อนแรง ฝนดาวยื่นมือออกเบาๆ ขอฉันช่วยไหมคะ ภาคินเงยหน้ามอง แววตาทั้งคู่สบกันในความเงียบของยามดึก แสงจากโคมไฟส่องผ่านใบหน้าเธอ อบอุ่นอ่อนโยนจนหัวใจของเขาสั่นไหว ภาคินนิ่งไปครู่หนึ่ง สายตาของเขาจับจ้องใบหน้าหญิงสาวตรงหน้า ฝนดาวยืนอยู่ในแสงไฟสลัว ผมเธอหล่นลงข้างแก้มดวงตาเปี่ยมด้วยความห่วงใย เขาค่อยๆส่งลูกให้ มือของเขาแตะหลังมือของเธอเพียงแผ่วเบา แต่ความรู้สึกกลับแล่นว่าไปทั่วร่าง ฝนดาวอุ้มน้ำฝนขึ้นแนบอก เสียงร้องเบาๆค่อยๆเงียบลง ภาคินมองภาพนั้นนิ่งงัน เธออุ้มเด็กเหมือนแม่แท้ๆ เสียงกล่อมเบาๆของเธอทำให้บรรยากาศทั้งห้องอบอุ่น หัวใจของเขาเต้นแรงโดยไม่รู้เหตุผล คุณเก่งมาก เขาพูดเสียงแผ่ว ฝนดาวยิ้ม เด็กเล็กแค่ต้องการอ้อมแขนอบอุ่นค่ะ คำพูดของเธอเรียบง่ายแต่แทงลึกเข้าใจกลางของเขา ภาคินมองลูกสาวที่หลับสนิท ใบหน้าเล็กสงบอยู่ในอ้อมแขนของหญิงสาวต่างถิ่น เขาสูดลมหายใจเบาๆแล้วพูดเสียงแผ่ว ผมลืมไปนานแล้วว่าความอบอุ่นแบบนี้เป็นยังไง ฝนดาวเงยหน้ามอง ในแววตาเธอมีความเห็นใจ แต่ก็มีบางอย่างที่เธอไม่กล้าพูดออกมา เพราะเธอรู้ว่าเส้นบางๆระหว่างความผูกพันกับความรัก มันเริ่มพร่าเลือนลงทุกที เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ฝนดาวกลายเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนั้นโดยไม่รู้ตัว พนักงานเริ่มยิ้มทักทาย น้ำฝนหัวเราะทุกครั้งที่เธอเข้าใกล้ และภาคินเริ่มมองเธอด้วยสายตาที่ต่างออกไปทุกวัน เช้าวันหนึ่งขณะแสงอาทิตย์ส่องผ่านหน้าต่างกระจก ฝนดาวกำลังให้น้ำฝนดื่มนม ภาคินยืนมองจากมุมห้อง เขาไม่พูดอะไรแค่ยิ้มเงียบๆ เธอเงยหน้าขึ้นเห็นเขาเข้า มองอะไรคะ มองคนที่ทำให้บ้านหลังนี้มีชีวิตอีกครั้ง คำพูดนั้นทำให้ฝนดาวนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนต้องหลบตา อย่าพูดแบบนั้นเลยแค่ฉันแค่คนธรรมดา แต่คุณทำในสิ่งที่คนมากมายทำไม่ได้ ภาคินตอบ ทั้งห้องเงียบไป มีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นสอดประสาน และเสียงเด็กน้อยหัวเราะแผ่วๆคล้ายรู้บางอย่างที่ผู้ใหญ่ยังไม่กล้ายอมรับ คืนนั้นหลังจากทุกคนหลับ ฝนดาวเดินออกมานั่งที่ระเบียง ลมเย็นพัดผ่านเสียงเมืองไกลลิบดังแผ่ว เธอมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว ในใจเธอมีคำถามหนึ่งที่ไม่ยอมหายไป นี่หรือคือความรัก หรือเป็นเพียงชะตาที่พาให้หัวใจสองดวงมาพบกันในโลกที่ต่างกันสุดขั้ว รุ่งเช้าวันหนึ่งแสงอาทิตย์แรกของฤดูฝนสาดลอดม่านบางเข้ามาในห้อง เสียงนกร้องแผ่วเบาเหมือนต้อนรับเช้าวันใหม่ที่ต่างจากทุกวัน ฝนดาวตื่นขึ้นตามเสียงหัวเราะของน้ำฝน เด็กน้อยกำลังคลานอยู่บนพรมข้างเตียง ภาคินยืนพิงประตูมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มอบอุ่น รอยยิ้มที่ฝนดาวไม่เคยเห็นในชายคนนี้มาก่อน เธอยิ้มตอบอย่างเงียบๆ หัวใจอบอุ่นอย่างประหลาด ในความเงียบของเช้าวันนั้น เธอรู้สึกได้ถึงสิ่งหนึ่ง ครอบครัวไม่ได้เกิดจากสายเลือดเพียงอย่างเดียว ภาคินเดินเข้ามานั่งข้างเธอ สายตาเขาจับจ้องที่ลูกสาวก่อนหันมามองหญิงสาวข้างกาย ผมเคยคิดว่าโลกของผมเต็มไปด้วยความสำเร็จ แต่ความจริงแล้วผมขาดสิ่งสำคัญที่สุด ฝนดาวมองหน้าเขาดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน สิ่งสำคัญนั้นคืออะไรคะ คือบ้านและคนที่ทำให้บ้านอบอุ่น คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว เธอก้มหน้าลงยิ้มบางๆ ทั้งที่น้ำตาคลอ บ้านของคุณสวยมากค่ะแต่ที่ทำให้มันอบอุ่นคือคนในนั้นต่างหาก ภาคินยื่นมือไปจับมือเธอ มือของเขาใหญ่อบอุ่นและมั่นคง งั้นคุณช่วยอยู่ตรงนี้เธออยู่ในบ้านนี้ในชีวิตของผมและลูก ฝนดาวเงยหน้ามองดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลและความรู้สึกหลากหลาย แต่เมื่อเห็นรอยยิ้มของน้ำฝนที่ยื่นมือมาหา เธอก็รู้ว่าหัวใจของเธอตัดสินใจไปแล้ว เธอจับมือทั้งสองไว้แน่น ข้าฉันจะอยู่ตรงนี้ เสียงหัวเราะของเด็กน้อยดังขึ้น แสงแดดอุ่นส่องผ่านหน้าต่าง สามคนยิ้มให้กันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด ในความเงียบงามของเช้าวันใหม่ ชีวิตที่เริ่มต้นจากความบังเอิญ กลับกลายเป็นเรื่องราวของความรักและครอบครัวที่แท้จริง